ไม่ได้สร้างถนนเฉพาะ ปราสาทพระวิหารเท่านั้น แต่เขาได้สร้างขึ้นหลายจุดครับเพื่อมาถึงวันนี้ที่เขาเริ่มปะทะ ด้านหนึ่งก็ขึ้นสร้างถนนขึ้นตัวปราสาทพระวิหารอย่างภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่ ด้านหนึ่งก็สร้างทางขึ้น ไปถึงยอดภูมะเขือจากเดิมซึ่งไม่เคยมีกัมพูชาอยู่บัดนี้กัมพูชามาอาศัยอยู่และติดตั้งเสาโทรคมนาคมและปืนใหญ่ยิงใส่ราษฎรไทยในวันนี้ พื้นที่ฝั่งกัมพูชายังสร้างถนนบ้านสวายจรุมและสร้าง ถนนทิศใต้ช่องโดนอาวทั้งหมดก็เพราะต้องการสร้างถนน ยึด จุดยุทธภูมิทางทหารในดินแดนประเทศไทยทั้งสิ้นแล้วทำมาแล้วหลายปี พี่น้องครับ เขาพระวิหารเนี่ยอยู่ด้านขวา ขออนุญาตนะครับเขาพระวิหารนี่อยู่ด้านขวานี้ ถนนจาก บ้านโกมุยเนี่ยสร้างขึ้นผ่านวัดแก้วขึ้นถึงตัวปราสาทอันนี้เราเห็นแล้วถูกใช่ไหมครับ อยู่ด้านขวาของพี่น้องประชาชน แต่ด้านซ้ายเห็นไหมครับ ภาพนี้เนี่ยคือสร้างบันไดทางขึ้นไต่ขึ้นไปถึงยอดภูมะเขือดินแดนประเทศไทยเขาวางแผนอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่เพราะพันธมิตรเพิ่งมาเคลื่อนวันนี้แต่เขาทำมาหลายปีแล้วเพื่อมาถึงวันนี้รุกรานประเทศไทย นี่ครับ ทางขึ้นภูมะเขือ ทหารกัมพูชาใช้เป็นพื้นที่ลำเลียงทหารอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์และเสบียงขึ้นยึดยอดสูงสุดของภูมะเขือครับ และนี่คืออาวุธสงครามที่ยอดภูมะเขือเมื่อปี 2551 บัดนี้หนักกว่านั้นคือมีปืนใหญ่ด้วยครับพี่น้อง เอาละครับกลับมาทางนี้ครับ เราได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า เขาวางแผนอย่างเป็นระบบ เพื่อยึดดินแดนประเทศไทย บนยอดเขา จากเดิมซึ่งอยู่ตีนหน้าผา ไม่สามารถทำร้ายอะไรกับราษฎรไทยและทหารไทยได้ วันนี้เพราะมี MOU 2543 ทำให้ทหารไทยไม่สามารถใช้กำลังผลักดันได้แค่การประท้วงโดยกระทรวงการต่างประเทศ เขาถึงยึดยอดภูเขายอดหน้าผาแล้วทำร้ายราษฎรไทยได้ในวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือภัยอันใหญ่หลวงเป็นประจักษ์ชัดเจนว่า MOU 2543 ก่อให้เกิดการปะทะและสงครามครั้งนี้ครับพี่น้อง เราเข้าใจครับว่าคนเซนเนี่ยหวังแนวทางสันติวิธี แต่กัมพูชา เขาเป็นประเทศเจ้าเล่ห์ใช่ไหมครับโดยเฉพาะผู้นำที่เขาใช้ MOU มัดแสนยานุภาพทางการทหารแล้วยึดยุทธภูมิเพื่อรุกรานประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง วันนี้ทหารไทยต้องอยู่ ตีนเขา จากเดิมที่ทหารกัมพูชาอยู่ตีนหน้าผากลายเป็นมาอยู่ยอดภูเขา อย่างนี้ย่อมถือว่าเราเสียเปรียบในทางยุทธภูมิเพราะมี MOU 2543 ประการถัดมานะครับ ที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่า หลายคนอาจจะรู้สึกว่าอ้าวสงครามราษฎรไทยก็เลยเดือดร้อน ก็ต้องได้รับลูกหลงบ้าง ลองคิดตามนะครับ เขาพระวิหารเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ ไม่มีคนไทยมาอาศัยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่ ถนนพัง หรือราษฎรไทยได้รับบาดเจ็บ หรือโรงเรียน ถูกทำร้ายและถูกทำลายถนนถูกพัง ทั้งหมดสะท้อนให้เห็นว่ากัมพูชาไม่ได้มีเจตนารบกับทหารไทยแต่ต้องการทำร้ายราษฎรไทย มันแปลว่าอะไร ทำไมถึงทำร้ายราษฎรไทย ทั้งที่ไม่ใช่คู่กรณีในภาวะสงครามและผิดกฎหมายระหว่างประเทศใช่ไหมครับพี่น้อง แต่ ความจริงก็มีอยู่ว่าการทำร้ายราษฎรไทยนั้น เพื่อ สร้างความเดือดร้อนทุกข์ยากให้กับราษฎรไทยไม่ใช่ทหาร ตรงนี้น่าสนใจมาก เขาทำเช่นนั้นเพื่ออะไร ด้านหนึ่ง ก็เพื่อทำให้เกิดกระแสสังคมในประเทศ ผมไม่ทราบว่าใครออกแบบนะครับว่าคนไทยไปสมรู้ร่วมคิดหรือไม่ แต่การทำเช่นนี้ ทำให้ราษฎรไทยเดือดร้อนแล้วก็ไปหลงคิดโดยไม่เห็นหลักฐานนี้แล้วก็เข้าใจผิดว่าเพราะพันธมิตรชุมนุมจึงทำให้กัมพูชาโกรธแล้วจึงยิงทำร้ายราษฎรไทย ทั้งที่ มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมครับเพราะเขามีเจตนารุกล้ำและวางแผนมาแล้วหลายปี แต่เขาทำอย่างนี้เพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าเวทีนี้ กำลังประจานการละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาในดินแดนประเทศไทยทุกวัน จนนานาชาติเขาเข้าใจวันนี้แล้วว่ากัมพูชาขี้โกงประเทศไทย การทำร้ายราษฎรไทย ก็เพื่อมุ่งหวังให้คนไทยแตกแยกกันเองแต่ความสามัคคีว่าดูสิเป็นเพราะประชาชนชาวไทยรักชาติกลุ่มนี้นี่แหละมาพูดมากราษฎรไทยกลุ่มหนึ่งจึงได้เดือดร้อน แท้ที่จริงแล้ว ความเลวร้ายอย่างนี้ต้องประนามกัมพูชาและคนไทยทั้งหมดต้องประนามกัมพูชา รัฐบาล ไม่ใช่มาสาร้ายพันธมิตรก็ต้องประนามกัมพูชาเช่นเดียวกันใช่หรือไม่ และทหารไทย ก็ต้องไม่ใช่ว่าพันธมิตรที่นี่มาสร้างความวุ่นวายต้องเป็นเสียงเดียวกันทั้งประเทศประนามกัมพูชา ประการที่สองครับ พี่น้องสังเกตไหมครับว่าทำไม ถึงปล่อยให้มีการขนอาวุธสงครามมายิงใส่ราษฎรไทยได้ ทั้งที่เส้นทางเดินมันยากลำบากใช่ไหม เมื่อกี้เราก็เห็นปีนขึ้นไป มันต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรใช่ไหมครับ ทำไมเนี่ยการรายงานผมเชื่อว่าการรายงานทางทหารดีครบถ้วน แต่ติดที่รัฐบาลไทยทำไมไม่จัดการเสียตั้งแต่ตอนต้นให้เป็นภัยร้ายแรงกับราษฎรไทยในวันนี้ และประการที่สามที่น่าสนใจมาก ทำไมที่เราพูดว่าแสนยานุภาพทางการทหารของไทยอยู่ลำดับที่ 28 ของโลกกัมพูชาเทียบไม่ติดและเราก็มีกองทัพอากาศ เหตุใด วันที่ 4 กุมภาพันธ์ พอมีการปะทะแล้ว กัมพูชาเสียหายอย่างหนักเหตุใดเราจึงไปเจรจายุติการยิงโดยไม่กดดันให้กัมพูชาถอยออกจากดินแดนประเทศไทย น่าสนใจมาก วันที่ 4 กุมภาพันธ์เป็นวันปะทะกันไม่นานตอนเย็นเช้าวันที่ 5 ประกาศยุติการยิงใช้ 4 มาตรการ 1 หยุดยิง2 ถอนกำลังทั้งสองฝ่ายขออภัยนะครับ 2 คือห้ามเพิ่มกำลัง 3 ป้องกันอุบัติเหตุ 4 ประสานงานเรื่องข้อมูลในระดับสูง ไม่มีสักข้อข้อ 5 ว่าหยุดรุกล้ำละเมิดอธิปไตยไทยได้แล้วใช่หรือไม่ครับในข้อนี้ ทำไมเจรจาแบบนี้ เจรจาแบบนี้ก็เท่ากับว่าปล่อยให้เขาเอาปืนใหญ่กองกำลังติดอาวุธขึ้นมาบนขอบหน้าผาแล้วทำร้ายประเทศไทยหรือสุ่มเสี่ยงจะทำร้ายประเทศไทยต่อไปใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วยังไง เปิดด่านราษฎรไทยกลับได้ วันอาทิตย์แถลงข่าวโดยท่านนายกเห็นไหมครับ MOU 2543 สามารถทำให้เรายุติการปะทะได้เพราะมี MOU 2543 เย็นนั้นปะทะทันที เย็นวันนั้นปะทะทันทีต่อเนื่องจนถึงวันนี้ เมื่อก่อน บอกว่าเพราะมี MOU 2543 ทำให้เราไม่มีสงคราม วันนี้บอกใหม่วันนี้บอกว่าเพราะมี MOU 2543 ทำให้เราไม่ปะทะเกินไปกว่านี้ ตรรกะแบบนี้มันเป็นการเป็นตรรกะที่เราเปลี่ยนไปเรื่อย เพื่อหาความชอบธรรมในตัวเองแล้วก็เลอะเลือนในสิ่งที่ตัวเองพูดใช่ไหมครับพี่น้อง ลองมาคิดตามกันต่อนะครับว่า ทำไม 4 5 6 7 ถึงขนาดมีมาตรการให้ยุติการยิงแล้วเขายังยิงต่อแล้วยิงใส่ราษฎรไทย แต่ที่สำคัญคือ ทำไมถึงไม่จัดการกับกองกำลังทหารกัมพูชาบนดินแดนประเทศไทยให้ออกจากดินแดนไทยให้หมดใช่ไหมครับ เพราะ ถ้าเราผลักดันให้เขาอยู่ตีนหน้าผาเหมือนเดิมได้เนี่ย เขาก็จะหมดศักยภาพในการยิงทำร้ายราษฎรไทยใช่หรือไม่ครับ